สวัสดีครับเด็กๆเรื่องที่จะเรียนต่อไปนี้นะครับก็คือโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย การซื้อขายก็จะมีในเรื่องของกำไรขาดทุนแล้วก็การลดราคานะครับเอาละครับเรามาติดตามกันเลยครับว่าโจทย์จะเป็นอย่างไรครับ โจทย์ข้อแรกเลยนะครับ แม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาท ขายได้กำไร 20% แม่ขายกางเกงได้กำไรกี่บาทและขายไปตัวละกี่บาท เด็กๆครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะครับก็คือ ขายได้กำไร 20% นะครับขายได้กำไร 20% และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้าแม่ซื้อกางเกงมา ตัวละ250 บาท จะต้องขายให้ได้กำไรกี่บาท นะครับคือกำหนดว่าจะต้องเอากำไร 20% นั่นเองนะครับแล้วซื้อมา250 บาทจะขายได้กำไรกี่บาทและอยากทราบว่าขายไปตัวละกี่บาทอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องหา2คำตอบนะครับ2คำตอบทีนี้เราจะเลือกวิธีใดในการหาคำตอบเรามาเลือกการใช้บัญญัติไตรยางศ์ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการ หากำไรก่อน นะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรเอาละครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือแม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาทแล้วขายไปได้กำไรกี่บาทคือหากำไรก่อนนั่นเอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือขายได้กำไร 20% นะครับขายได้กำไร 20% เราก็แปลความหมายของขายได้กำไร 20% ได้ว่า ทุน100 บาทได้กำไร 20 บาท ขายไป100บวก20นะครับแล้วก็เท่ากับ120 บาท เมื่อขายได้กำไรก็คือถ้าเราลงทุน100เราก็บวกไปอีก20 บาทเพราะฉะนั้นราคาขายก็คือ120 บาทนั่นเอง นะครับ จะเห็นว่าการแปลความหมายจะมี3ข้อความด้วยกันก็คือทุน100 บาทได้กำไร20 บาทแล้วก็ขายไปนะครับ120 บาท ต่อไปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบมาเขียนเป็นบรรทัดที่2เห็นไหมครับแม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาทนั่นก็คือ ขายได้กำไรกี่บาท จะต้องให้หากำไรตรงนี้ว่าได้กำไรกี่บาท เด็กๆครับจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดแรกข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเราจะตัดทิ้งไป ทุนก็คือที่ซื้อมาก็คือซื้อกางเกงมานั่นเอง ได้กำไร 20 บาท โจทย์ต้องการทราบเห็นไหมครับได้กำไรกี่บาทแสดงว่าราคาขายไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ สิ่งที่เราต้องตัดทิ้งไปในการแปลความหมายก็คือขายไป120 บาทตอนนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบข้อความเป็นข้อความเดียวกันเห็นไหมครับอันนี้หากำไรเหมือนกันเห็นไหมครับ ทุน100 บาทก็คือซื้อมานั่นเองเห็นไหมครับ เราก็จะแสดงวิธีทำโดยใช้2ข้อความนี้นะครับเราปรับข้อความจากกี้นี้เป็นทุนใช่ไหมครับก็คือแม่ซื้อกางเกงตัวละ100 บาทได้กำไร20 บาทแม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาทขายได้กำไรกี่บาทเห็นไหมครับเอาละ แสดงวิธีทำขายได้กำไร 20% นะครับที่เราแปลความหมายไว้เมื่อกี้นะครับก็คือถ้าแม่ซื้อกางเกงตัวละ100 บาทก็จะขายได้กำไร20 บาท แล้วแม่ซื้อมานะครับตัวละ250 บาทจะขายได้กำไรกี่บาทครับ เขียนในรูปของจำนวนที่โจทย์ต้องการทราบคือ250คูณกับเศษส่วนของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เห็นไหมครับ เราก็คำนวณได้เลยครับ20คูณ250ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 5,000 ใช่ไหมครับตัวส่วนคือ100 5,000 หารด้วย100ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้50 บาทนะครับดังนั้นเราก็จะได้กำไร50 บาท ตอนนี้เราทราบแล้วว่าได้กำไรกี่บาทโจทย์ต้องการทราบว่าเราขายไปตัวละกี่บาทด้วยนะครับข้อนี้เราหากำไรก่อนแล้วค่อยมาหาราคาขายเพราะฉะนั้นจะหาราคาขายก็เอา50ไปทำไมครับ ไปบวกกับ ที่ซื้อมาราคาที่ซื้อมาคือ250 บาทนะครับบวกกับอีก50ซึ่งเป็นกำไรก็จะเป็น300 บาทตอนนี้เราได้ทั้ง2คำตอบแล้วใช่ไหมครับเราก็จะตอบว่า แม่ขายกางเกงได้กำไร50 บาทและขายกางเกงตัวละ300 บาท ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่2เราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์เหมือนกันแต่หาราคาขายก่อน นะครับ เรามาดูที่โจทย์ต้องการทราบว่าแม่ซื้อกางเกงมาตัวละ250 บาทเนี่ย ให้ขายไปตัวละกี่บาทเราจะหาราคาขายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปหาว่าได้กำไรกี่บาท จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือขายได้กำไร 20% นะครับเราก็แปลความหมายเห็นไหมครับทุน100 บาทได้กำไร20 บาท ขายไป100บวกกับ20ก็เท่ากับ120 บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เรามาเขียนเป็นบรรทัดที่2แม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาทขายไปตัวละกี่บาทเห็นไหมครับต้องการทราบราคาขายเพราะฉะนั้นถ้าเราดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วเราแปลความหมายมา3ข้อความนี้ข้อความที่1ทุน100 บาทได้กำไร20 บาท แล้วนี่คือราคาขายตอนนี้เราไม่ได้ใช้ส่วนที่ได้กำไรเห็นไหมครับ ก็จะเหลือข้อความว่าทุน100 บาทขายไป120 บาท ก็จะสอดคล้องกันกับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเห็นไหมครับข้อความจะสอดคล้องกัน ปรับใหม่นะครับตามที่โจทย์ก็คือแม่ซื้อกางเกงตัวละ100บาทขายไปตัวละ100บวก20ก็จะเท่ากับ120บาทแล้วแม่ซื้อกางเกงตัวละ250บาทขายไปตัวละกี่บาทเอาละนะครับเราก็จะไปแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับบรรทัดแรกนะครับก็คือสิ่งที่เราแปลความหมายเมื่อกี้นี้นะครับถ้าแม่ซื้อกางเกงตัวละ100บาทขายไปตัวละ100บวก20เท่ากับ20บาทแล้วบรรทัดที่2แม่ซื้อกางเกงตัวละ250บาทจะขายไป ตัวละเท่าไหร่ครับ250คือจำนวนที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ250คูณกับ เศษส่วนของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เห็นไหมครับ120ส่วนด้วย100ก็นำ120คูณกับ250ครับแล้วตัวหารก็คือ120คูณ250ก็จะได้ 30,000 หารด้วย100ก็จะได้เท่าไหร่ครับ300บาทตอนนี้เราได้ราคาขายแล้วนะครับคือ300บาท ต่อไปเราจะหาว่าได้กำไรกี่บาทก็นำราคาขาย เห็นไหมครับลบด้วย250คือราคาทุนหรือที่ราคาที่ซื้อมานั่นเอง เราก็จะได้กำไรครับคือ50บาทแล้วเราก็ตอบเหมือนกันตามที่โจทย์ถามก็คือ แม่ขายกางเกงได้กำไร50บาท ราคาขายก็คือตัวละ300บาทครับ ต่อไปเป็นวิธีที่3นะครับก็คือการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร โจทย์ข้อเดิมนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือขายได้กำไร 20% นะครับเราก็แปลความหมายของคำว่าขายได้กำไร 20% หมายความว่าได้กำไรเศษ 20 ส่วน 100 ของทุนนะครับของทุนก็คือของราคาที่ซื้อมานั่นเอง เราก็จะแสดงวิธีทำนะครับ แม่ซื้อกางเกงตัวละ250 บาท ขายได้กำไร 20% นะครับหมายความว่า ได้กำไรเศษ 20 ส่วน 100 แล้วคูณด้วย 250 เห็นไหมครับคูณด้วยทุนนั่นแหละที่เราแปลความหมายเมื่อกี้คูณด้วย 250 แล้วก็คำนวณออกมานะครับ20 คูณ 250 นะครับ แล้วก็หารด้วย 100 จะได้คำตอบเป็น 50 บาทนี่คือ กำไรนะครับ พอได้กำไรแล้วโจทย์ต้องการทราบว่าขายไปตัวละกี่บาทก็ทุน 250 บวกกำไรอีก 50 ก็ 250 บวกด้วย 50 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ300 บาท ได้คำตอบแล้วเห็นไหมครับ ก็จะตอบแม่ขายกางเกงได้กำไร 50 บาทและขายไปตัวละ 300 บาท โจทย์ข้อต่อไป เรามาดูกันเลยนะครับ พ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาทอยากเปลี่ยนคันใหม่จึงขายไปขาดทุนร้อยละ 20พ่อขายจักรยานขาดทุนกี่บาทและขายได้เงินกี่บาท เราจะเห็นว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือขาย ขาดทุนนะครับขายจักรยานเนี่ยขาดทุนร้อยละ 20และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือว่าพ่อซื้อมา 15,000 บาทพ่อจะขายขาดทุนเนี่ยกี่บาท คำถามมีอีกคำถามหนึ่งก็คือแล้วขายได้เงินกี่บาทเห็นไหมครับต้องมี2คำตอบนะครับโจทย์ข้อนี้ จากโจทย์ที่ให้มาเมื่อกี้นะครับเราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์ ในการหาขาดทุนก่อนนะครับนะเป็นวิธีที่1พ่อซื้อจักรยาน ราคา 15,000 บาท พ่อขายจักรยานขาดทุนกี่บาทเห็นไหมครับหาว่าขาดทุนกี่บาทก่อน เราจะหาอย่างไรครับ เราก็ต้องเริ่มจากการแปลความหมายของคำว่าที่เขาอยากเปลี่ยนคันใหม่ใช่ไหมครับจึงขายไปขาดทุนร้อยละ 20มันจะหมายความว่าไงครับก็คือหมายความว่าถ้าทุน100 บาท ขาดทุน20 บาท ก็จะขายไป100ลบด้วย20ก็จะเท่ากับ80 บาท เห็นไหมครับราคาขายก็คือ80 บาท เราต้องการทราบก็คือว่าถ้า พ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาท จะขาดทุนกี่บาท แสดงว่าข้อความใดครับที่เราไม่ใช้ในการ แสดงวิธีทำครั้งนี้ก็คือขายไป เห็นไหมครับคือราคาขายนั่นเองไม่ใช้เพราะว่าเราดูสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ ราคาทุนเห็นไหมครับ 15,000 บาททุน100 บาทขาดทุน20 บาทขาดทุน กี่บาทเพราะเราต้องการหาว่าขาดทุนกี่บาทก่อน เราก็จะแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะครับ จากการแปลความหมายนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ถ้าพ่อ ซื้อจักรยานนะครับราคา100 บาทขาดทุน20 บาทเราจะหาขาดทุนก่อน และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้าพ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาทจะขายขาดทุนกี่บาทก็จะเป็น 15,000 คูณด้วยเศษ20ส่วน100 15,000 คูณ 20 ได้เท่าไหร่ครับ 300,000 นะครับตัวส่วนคือ100นั้น 300,000 หารด้วย100ก็จะได้เท่ากับ 3,000 บาทนะครับเราก็จะทราบแล้วว่าถ้าซื้อจักรยานมา 15,000 บาทก็จะขาดทุน 3,000 บาทครับ เราได้ขาดทุนแล้วใช่ไหมครับแต่โจทย์ต้องการทราบว่าขายได้เงินกี่บาทเพราะฉะนั้นต้องหาว่าราคาขายกี่บาทก็คือ 15,000 ลบด้วย 3,000 ก็จะเป็น 12,000 บาท ก็ตอบพ่อขายจักรยานขาดทุน 3,000 บาท พ่อขายจักรยานได้เงิน 12,000 บาทครับ ครับวิธีที่2เราจะใช้บัญญัติยางเหมือนกันนะครับแล้วใช้บัญญัติยางในการหาราคาขายก่อนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ พ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาทเห็นไหมครับก็คือโจทย์ข้อเดิมนะอยากเปลี่ยนคันใหม่ขายไปขาดทุน20%พ่อขายจักรยานขาดทุนกี่บาท และขายได้เงินกี่บาทนะเราจะหาราคาขายก่อนเห็นไหมครับ แล้วเราจะทำไงครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราก็แปลความหมายนะครับแปลความหมายได้3ข้อความเหมือนเดิมเห็นไหมครับทุน100บาทขาดทุน20บาทแล้วขายไป100ลบด้วย20ก็จะเท่ากับ80บาท นะครับแล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเราก็จะหาราคาขายก่อนคือถ้าซื้อจักรยาน ราคา 15,000 บาทแล้วขายได้เงินกี่บาทนะครับเอามาเขียนเป็นบรรทัดที่2เห็นไหมครับ เมื่อเราพิจารณากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้3ข้อความนี้อะไรครับที่เราไม่ใช้ในการคิดคำตอบข้อนี้ก็คือขาดทุน20บาท เราก็เอาข้อความนี้ออกไปแล้วเราก็เขียนสมัยนะครับ ก็จะเป็นทุน100บาทขายไป100ลบด้วย20เท่ากับ80บาทปรับข้อความให้เป็นไปตามที่โจทย์ถามเห็นไหมครับก็จะเป็นพ่อซื้อจักรยานราคา100บาทขายไปได้เงิน100ลบด้วย20เท่ากับ80บาท นะครับเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์ถามเห็นไหมครับข้อความจะสอดคล้องกันเอาละเราก็จะแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือนะครับ ถ้าพ่อซื้อจักรยานราคา100บาทขายได้เงิน80บาท80ก็มาจาก100ลบด้วย20นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นราคาขาย และถ้าพ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาทจะขายได้เงินกี่บาทนะครับก็เอา 15,000 คูณด้วย เศษ80ส่วน100นะครับ 15,000 คูณ ด้วย80ได้เท่าไหร่ครับ ก็1,200,000เห็นไหมครับและตัวส่วนก็คือ100 1,200,000 หารด้วย100ก็จะได้เท่ากับ 12,000 บาทนะครับตอนนี้ เราได้ราคาขายแล้วนะครับว่าขายไป 12,000 บาท แต่เรายังต้องไปหาว่าแล้วเราขาดทุนกี่บาทครับจะหาได้จาก 15,000 ลบด้วย 12,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3,000 บาท ตอนนี้เราได้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือขาดทุนกี่บาทและได้ราคาขายเรียบร้อยแล้วก็ตอบครับ พ่อขายจักรยานขาดทุน 3,000 บาทและพ่อขายจักรยานได้เงิน 12,000 บาท ต่อไปจะเป็นวิธีที่3เราจะใช้การเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เอาละเราจะทำกันยังไงครับ เราก็พิจารณาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เห็นไหมครับขายไปขาดทุน20%มันหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่า ขาดทุนเศษ20ส่วน100ของทุนนั่นเองนะครับ ทุนก็คือ 15,000 บาทเห็นไหมครับเพราะนั้นเมื่อเราจะแสดงวิธีทำพ่อซื้อจักรยานราคา 15,000 บาท ขายขาดทุน 20% ก็จะหมายความว่า ขาดทุนเศษ20ส่วน100คูณด้วย 15,000 บาทเห็นไหมครับ20คูณ 15,000 ได้เท่าไหร่ครับ นะก็จะได้ 300,000 ใช่ไหมครับ 300,000 หารด้วย100ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ 3,000 นะครับดังนั้นก็จะได้คำตอบแล้วว่าขาดทุนเนี่ย 3,000 บาทจากนั้นก็ไปหาครับว่าพ่อเนี่ยจะขายได้เงินกี่บาท เราก็จะหาราคาขายจักรยานนะครับโดยนำ 15,000 ลบด้วย 3,000 ก็จะได้ราคาขายคือ 12,000 บาท แล้วเราก็ตอบครับ พ่อขายจักรยานขาดทุน 3,000 บาท พ่อขายจักรยานได้เงิน 12,000 บาท เด็กๆครับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายนะครับเด็กๆอาจเลือกใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบหรืออาจใช้วิธีการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปของเศษส่วนแล้วค่อยหาคำตอบนะครับก็แล้วแต่เด็กๆเลือกตามที่เด็กๆถนัดนะครับ เด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ